คลิกเดียวรู้เรื่องคอม รายการคอมพิวเตอร์ทูเดย์นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทุกวันพุธ 19:30 น.ถึง 20 น.โดยทีมงาน AR Information and Publication อย่าลืมคลิกใจให้มาตรงกัน ที่วิทยุราชมงคล FM 89.5 MHz
Cyber.
อยากโหลดไฟล์เร็วๆอ่ะทำไงอ่ะ
อ่านคอมพิวเตอร์ทูเดย์
ตายแล้วเครื่องโดนเวลาทำยังไงดีคะ
อ่านคอมพิวเตอร์ทูเดย์
และถ้าอยากทำ Presentation เก๋ๆ อยากเราได้ Google
ก็ต้องอ่านคอมพิวเตอร์ทูเดย์
พี่ครับหาปุ่มเปิดคอมไม่เจอ
รีบไปอ่านเลยนะคอมพิวเตอร์ทูเดย์คอมพิวเตอร์ทูเดย์นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่ายอ่านได้ทุกคนทุก 15 วันบนแผงทั่วประเทศ
Yeah. แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
แปลกแต่จริง บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิด แค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิด ไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิด เธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักที
บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง ครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ COMTOADY Radio หรือว่า Computer Today ทาง FM 89.5 MHz นะครับ วันนี้ผมบก.มิงพรชัยจันทรสุภแสงนะครับ มาเป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรียกว่ามีความสุขทีเดียว เพราะว่าสาวก Apple นะครับ ก็คงจะอิ่มใจ อิ่มอกอิ่มใจกับการเปิดตัว Apple นะในส่วนของ iPhone 6 แล้วก็อีกหลาย Product กันไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 10นะวันพุธที่ 10 เดือนกันยายน 2557 นั่นเองนะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับถึงตอนนี้เนี่ยก็คงจะรู้สึกว่าเอ้ย เราสามารถที่จะตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างได้เพราะว่าพอเข้าถึงเดือน 9 เนี่ยพี่มิ้งมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเดือน 9 เป็นเดือนที่หลายๆคนเชื่อว่านี่คือความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นในชีวิตซึ่ง ในเดือน 9 ตรงนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมา แล้วก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีอย่างวันนี้ดูข่าวเมื่อเช้านี้เขาบอกว่า เดือน 9 วันที่ 9 เดือน 9 นะฮะเมื่อวานนี้ หลายหลายบริษัทหลายๆหน่วยงานเขาก็ถือว่าเป็นวันพิเศษในการที่จะลงหลักปักฐานในการที่จะเปิดตัวนะฮะตอนนั้นก็มีอะไรแฟลตปลาทองซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของอสังหาริมทรัพย์ในลักษณะที่เป็นแนวแบบคอนโดมิเนียมหรือห้องชุดนะฮะซึ่งก็ตอนนั้นเขาเอาระดับปรมาจารย์ของตลกในเมืองไทยไม่ว่าป่าต๊อกนะฮะ คุณชูศรีมีสมมนนะครับคุณโน้ตเชิญยิ้มนะฮะป่าเทพนะฮะคุณน้อยโพงามอะไรพวกนี้หลายๆคน มาเป็นเหมือนกับแต่งตัวเลียนแบบเพลงที่ดังในยุคนั้นก็คือ We Are the World แต่ว่าแต่งเป็นเนื้อร้องทำนองไทยซึ่งไม่เกี่ยวกับ We Are the World ฮะแต่ว่าเนื้อร้องเกี่ยวกับการโปรโมทการขายการเปิดให้จองแฟลตปลาทองนั่นเอง เมื่อเช้าดูปุ๊บก็เนอะสมัยนั้นเราเด็กๆมาดูแบบ เป็นยังไงบ้างอารมณ์มันก็ได้ความรู้สึกที่ดีนะช่วงนั้นพี่มีเรียนอยู่มหาวิทยาลัยพอดีก็ ได้ความรู้สึกที่แบบพอมาดูตอนนี้มันผ่านมานานแล้วนะหลายปี2532จนถึงตอนนี้หลายปีอ่ะ20กว่าปีแล้วนะฮะ ก็ได้ความรู้สึกเหมือนกับเรโทรนิดนึงนะฮะแล้วก็มีภาพของบรรยากาศว่าปัจจุบันนี้แฟลตปลาทองมันเหมือนกับ อยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเหงาเศร้านิดนึงเพราะว่ามันเก่าแล้วโทรมแล้วนะครับก็เป็นไปตามกาลเวลาแหละเรื่องแบบนี้ฮะผ่านไปกับเรื่อง <laughs> ที่เห็นมาเมื่อเช้ามาดูเรื่องที่น่าสนใจประจำวันนี้ดีกว่านะครับวันนี้พี่มิ้งเตรียมในเรื่องของตัว iPhone 6 ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อคืนนี้นะครับมาเล่าให้ฟังกันอยู่หลายๆประเด็นเลยไม่ว่าจะเป็นประเด็นของการเปิดตัวว่าสเปคของ iPhone 6 มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับรวมถึงการเปิดตัวในส่วนของ Apple Pay เนี่ยคืออะไรแล้วก็การเปิดตัวของนาฬิกาพวก Smart Watch ต่างๆที่เขาใช้ชื่อว่า Apple Watch นะฮะและที่สำคัญก็คือเขามีการประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับการอัปเดต iOS 8 ในวันที่ 17 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับใครที่ใช้ Apple อยู่นะครับก็รอที่จะอัปเดตกันได้เลยนะครับเพราะว่า iOS 8 ก็น่าจะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอะไรมาเปิดตัวกันเยอะทีเดียวนะครับอ่ะแต่ก่อนที่ เราจะไปพูดถึงเรื่องราวดีๆเหล่านั้นนะครับรวมถึงข่าวสารรอบตัวเราเกี่ยวกับเรื่องของดิจิตอลไลฟ์สไตล์นี่นะครับพี่มิ้งขอนำทุกคนเข้าไปฟังในเรื่องของทิป1นาทีประจำวันพุธนี้กันก่อนดีกว่าว่าพุธนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ช่วงทิป1นาทีจากพี่มิ้งค์ สนับสนุนโดย www.arip.co.th เว็บไซต์ข่าว IT อันดับหนึ่งของไทย ทิป1นาทีประจำวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่า IP address บางคนสงสัยว่า IP address เนี่ยมันมีทั้งในคอมพิวเตอร์และก็ในอินเทอร์เน็ตและตกลงแล้วมันเป็นอันเดียวกันหรือเปล่า IP address นั้นถ้าเทียบง่ายๆเนี่ยมันเปรียบเสมือนเบอร์โทรศัพท์ครับหรือหมายเลขประจำอุปกรณ์ที่อุปกรณ์ทุกตัวจำเป็นจะต้องมีหมายเลขกำกับเพื่อให้ส่งข้อมูลกันถึงกันได้นั่นเองคราวนี้ IP ของเครื่องเรากับ IP ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นอันเดียวกันหรือคนละอันก็ได้ ขึ้นอยู่กับเราเชื่อมต่อในลักษณะใดนั่นเอง หากเป็นการเชื่อมต่อผ่าน LAN หรือ Wi-Fi ที่บ้านแล้ว IP ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานกับ IP ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนั้นมักจะเป็นคนละตัวกัน เนื่องจากเวลาที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเราจะใช้ IP มาเพียงหมายเลขเดียวซึ่งอยู่ที่เราเตอร์เท่านั้นส่วนหมายเลข IP ของคอมพิวเตอร์จะเป็นหมายเลข IP ที่เราเตอร์กระจายต่ออีกทอดหนึ่งซึ่งเป็น IP ที่ใช้งานเฉพาะในวงแลนเท่านั้นเอง ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับเราอยู่อพาร์ตเมนต์ซึ่งทุกๆห้องไม่สามารถมีเบอร์โทรศัพท์ของตนเองได้แต่จะใช้หมายเลขห้องหรือเบอร์ต่อภายในที่สื่อสารและเข้าใจกันภายในแทนนั่นเอง ดังนั้น IP ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นคนละ IP กันแต่เวลาเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตก็จะมองเห็นด้วย IP หลักที่เราเตอร์ได้รับจาก ISP เท่านั้นส่วน IP ของคอมพิวเตอร์เอาไว้ใช้ติดต่อกันภายในอย่างเดียว ล่ะครับก็ฟังกันไปเรียบร้อยสำหรับทิป1นาทีประจำวันนี้นะครับก็ น่าสนใจทีเดียวสำหรับหลายคนที่มีความคับข้องใจสงสัยว่า ไอตัว IP มันคืออะไรก็มีคำเฉลยไปแล้วนะครับถ้ายังสงสัยก็ยังสามารถที่จะส่งคำถามที่คุณสงสัยนะฮะสงสัยว่าเอ๊ะอันนี้คืออะไรยังไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยโพสต์คำถามไว้ใน Facebook นะฮะ facebook.com/comtoday หรือว่าจะ inbox เข้ามาที่ Facebook ของพี่มิ้งค์ก็ได้นะครับพี่มิ้งค์ใช้ Facebook ที่ชื่อว่า Ming COMTODAY นั่นเองนะครับหรือถ้าจะสะดวกในลักษณะของการส่งอีเมลก็สามารถส่งมาที่อีเมล ctm@arip.co.th นะฮะก็มาดูต่อกันในส่วนของเรื่องของ iPhone 6 นะครับที่พี่มิ้งค์ได้พูดมาตั้งแต่ช่วงต้นของรายการว่า iPhone 6 เนี่ยเขาเปิดตัวมา 2 รุ่นใหญ่ๆ ก็คือ iPhone 6 ธรรมดากับ iPhone 6 Plus นะฮะที่มีขนาดจอใหญ่กว่านะฮะแล้วก็เปิดตัวระบบการชำระเงินที่ชื่อว่า Apple Pay นะฮะแล้วก็มีการเปิดตัวนาฬิกาข้อมืออัจฉริยะที่ชื่อว่า Apple Watch นะฮะและที่แน่นอนก็คือมีการประกาศอัปเดต iOS 8 ในวันที่ 17 กันยายนอันนี้เป็นบทสรุปกันก่อนนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เขาบอกว่า iPhone 6 เนี่ยมีรุ่น 16 64 และ 128 กิกนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 199 ดอลลาร์ 299 ดอลลาร์ และ 399 ดอลลาร์ตามลำดับนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่าตัว 32 กิกเขาเลิกผลิตไป คือมีตัวเล็กสุดคือ 16 แล้วก็กระโดดเด้งมาที่ 64 กับ 128 เลยนะครับ ส่วน iPhone 6 Plus นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 299 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มี 16 กิก นะฮะ อันนี้คือ 16 กิกนะฮะที่บอก 299 ดอลลาร์ แล้วก็มี64 กิกนะครับ ราคา 399 ดอลลาร์ แล้วก็128 กิกราคาที่ 499 ดอลลาร์นะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญญาแบบติดสัญญา 2 ปีอะไรที่เขาใส่เอาไว้ แล้วก็ จะมีการเริ่มต้นให้มีการสั่งซื้อสั่งจองกันในวันที่ 12 กันยายนนะครับ ขายจริงในวันที่ 19 กันยายน แล้วก็วางขายใน 115 ประเทศภายในสิ้นปี 2014 นะ ก็ ถ้าดูแล้วเนี่ยเป็นไปได้ที่ว่า งาน Commart ที่จะถึงนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนระหว่างวันที่เท่าไหร่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเป็นเหมือนกับวันที่ 6 7 8 9 มั้งถ้าพี่มิ้งค์จำไม่ผิด 6 7 8 9 พฤศจิกายนเนี่ยเราก็คงจะได้เห็น iPhone 6 ทั้ง 6 Plus และก็ iPhone 6 ที่เพิ่งออกมาเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่า <coughs> ความน่าสนใจของตัว iPhone 6 เนี่ยมันจะมีในเรื่องของแบตเตอรี่ เพราะว่า iPhone 6 Plus เนี่ยสามารถคุยโทรศัพท์ได้ขณะที่เปิด 3G เนี่ยได้นานถึง 24 ชั่วโมงนะครับ ในขณะที่ iPhone 6 เนี่ยสามารถคุยโทรศัพท์ในขณะที่เปิด 3G ได้นาน 14 ชั่วโมง อันนี้เข้าใจว่าคงเป็นที่ขนาดของเครื่อง ก็เลยทำให้พอเครื่องมันใหญ่ขึ้นนะฮะก็สามารถที่จะใส่ตัวแบตเตอรี่ที่มีไซส์หรือขนาดที่มีความจุในการเก็บประจุไฟฟ้าได้เยอะกว่า ก็เลยทำให้สามารถใช้งานได้นานกว่านะครับ นะฮะแล้วก็ iPhone 6 กับ iPhone 6 Plus เนี่ยมีระบบที่คล้ายๆกับ NFC นะฮะที่ช่วยเรื่องของการชำระเงินเหมือนกับ เวลาเราอย่างพี่มิ้งใช้ S5 Samsung S5 เนี่ยไปตรงจุดรถไฟฟ้า BTS เนี่ยก็สามารถที่จะเปิดฟังก์ชัน NFC แล้วก็แตะปึ๊บเพื่อจ่ายเงินได้ ก็คือเราจะต้องมีการเติมเงินลง ในระบบเอาไว้ก่อนแล้ว NFC เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับการโอนถ่ายข้อมูลระหว่างเครื่องนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ <coughs> iPhone 6 เขาเปิดตัวตรงนี้ขึ้นมานะครับ รู้สึกว่าจะมีชื่อเฉพาะของเขาเหมือนกันนะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงชื่ออะไรวะ เขาใช้ชื่อว่า <coughs> เดี๋ยวก่อนนะ ใช้ชื่ออะไรนะ เขาไม่ได้ใช้ NFC <laughs> จำไม่ได้ซะละ อ๋อเขาใช้ชื่อว่า Apple Play นะ Apple Play นะฮะเป็นเทคโนโลยี NFC ของ Apple นะฮะพัฒนาในชื่อว่า Apple Play ซึ่งเป็นระบบการชำระเงินแบบใหม่ ใช้งานง่ายสะดวกขึ้น ง่ายๆด้วยการนำ iPhone 6 ไปจ่อกับเครื่องอ่านแล้วแตะหรือแตะที่ตัว Touch ID ไว้สักครู่ เพียงเท่านี้ก็สามารถชำระเงินได้นะฮะก็อันนี้ออกมา <coughs> มาใหม่สำหรับ Apple แต่จริงๆแล้ว ถ้าคุณใช้ Samsung เนี่ยก็มีหลายหลายรุ่นที่ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้น <coughs> ตัว Apple Watch นะ Apple Watch เนี่ยใช้ที่เป็นนาฬิกาอัจฉริยะเนี่ยเขาบอกว่าใช้การหมุนด้านข้างสำหรับการควบคุม หรือเลือกใช้งานฟังก์ชันแทนการแตะบนหน้าจอที่ทำจาก sapphire นะก็คือหน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอแบบ sapphire ที่แบบสวยๆนะฮะดูดี แต่ว่าการควบคุมจะเป็นด้านข้างนะฮะเพราะว่า อันนี้พี่มิ้งเดาว่าเขาคงมองแล้วว่าถ้าคุณใช้นาฬิกาแล้วคุณเอามือมาแตะหน้าจอมันก็เป็นรอยหมดถูกไหมฮะแล้วมันก็ไม่สวย เขาก็เลยไปควบคุมการควบคุมเครื่องอยู่ที่ด้านข้างของตัวนาฬิกาแทนนะฮะ Apple Watch นะฮะมี 2 ขนาดสามารถเปลี่ยนสายได้หลายแบบตามสไตล์ที่คุณชอบ Apple Watch นะฮะสามารถชาร์จด้วยระบบ MagSafe นะฮะ ก็คือเป็นเหมือนกับชาร์จแบบไร้สายได้นะฮะชาร์จแบบไร้สายเหมือนกับ MacBook นั่นเอง แล้วก็ Smart Watch มี Watch Kit สำหรับให้นักพัฒนาแอปเนี่ยได้ทำการพัฒนาต่อยอดในส่วนของแอปบน Smart Watch ได้ด้วยหรือ Apple Watch ได้ด้วยนะครับ Apple Watch ยังสามารถทำงานร่วมกับ iPhone 5 5C 5S 6 6 Plus ได้นะฮะ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกับแอปประเภท Third Party นะแอป Third Party ก็คือแอปที่บริษัทอื่นพัฒนาขึ้นมา แต่ว่าต้องมีการพูดคุยตกลงกับทาง Apple ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถรองรับระบบการชำระเงิน Apple Pay ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ iPhone แต่เราใช้ Apple Watch เนี่ยเดินผ่านพวกอุปกรณ์การชำระเงินก็สามารถที่จะใช้นาฬิกาเนี่ยแตะเพื่อจ่ายเงินได้นะครับ ราคาทั้ง 3 เวอร์ชันก็คือทั้ง Apple Watch Apple Watch Apple Watch Sport Apple Watch Edition เริ่มต้นที่ 349 ดอลลาร์ หรือประมาณ 11,000 บาทนะฮะ และคาดว่าจะเริ่มขายในช่วงต้นปี 2015 ในขณะที่ iPhone ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยน่าจะขายภายในสิ้นปีนี้ทั่วเกือบทั่วโลกนะเกือบทั่วโลกแต่ไม่ได้ทั่วโลกหรอก ซึ่ง ถ้าโดยเขาเรียกว่าโดยอายุไข <laughs> อายุไขในการวางขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะวางในประเทศที่เป็นประเทศใหญ่ๆก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็จะมีประเทศระดับที่รองลงมาเป็นเฟส 2 ซึ่งประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นเฟสที่ 3 ก็คือน่าจะอยู่ในช่วงราวๆเดือนพฤศจิกจนถึงธันวาคม เราก็คงจะได้จับจองเป็นเจ้าของ iPhone 6 ทั้ง 2 รุ่น แต่เข้าใจว่าน่าจะทยอยเข้ามาทีละรุ่นนะ อาจจะมี iPhone รุ่นเก่าก่อนออกมาก่อน ส่วน iPhone 6 Plus ที่เป็นจอใหญ่กว่าเนี่ย ก็น่าจะขายตามหลังนะครับ มาดูสเปคภายในกันนิดนึงนะครับ iPhone 6 มีสเปคอะไรที่น่าสนใจบ้าง เขาบอกว่า iPhone 6 ที่มีไซส์เดิมเนี่ยไม่ใช่แค่หน้าจอใหญ่แต่ยังบางกว่าเดิมนะ iPhone 6 มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 4.7 นิ้วแบบ Retina HD Display ความละเอียดอยู่ที่ 1334 x 750 พิกเซลนะครับ แม้ว่าหน้าจอจะมีขนาดใหญ่ขึ้น แต่สามารถใช้งานได้สะดวกเนื่องจากตัวเครื่องบางลงนั่นเองนะฮะ ก็ใหญ่กว่าเดิมนิดหนึ่งนะฮะ โดย iPhone 6 เนี่ยบางเพียง 6.9 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ก็บางใช้ได้เลยนะ ฮะ มาดูที่ดีไซน์กันบ้างตัวเครื่องของ iPhone 6 ผลิตจากตัว อะไรเนี่ยอลูมิเนียมนะฮะเป็น stainless steel แล้วก็กระจกที่ช่วยทำให้ตัวเครื่องหรูหราแข็งแรงทนทาน ซึ่งฝาด้านหลังผลิตขึ้นเป็นชิ้นเดียวกัน ก็เหมือนเดิมนะ iPhone เขาจะแบบไม่แกะอะไรออกมาไม่ได้ มีลักษณะนูนเล็กน้อยและขอบตัวเครื่องโค้งมนกว่าเดิมนะฮะ โค้งมนกว่าเดิมก็จะเริ่มไปคล้ายพวก <laughs> ไม่อยากบอกเลยเหมือน Android เหมือน Samsung นะ ตัวอื่นก็จะเป็นสเปคละเอียดที่ <coughs> พี่มิ้งค์ไม่พูดแล้วกันเพราะว่าฟังดูแล้วเดี๋ยวจะงง แต่ตัวที่น่าสนใจน่าจะเป็นเรื่องของกล้องด้านหลังความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล เท่าเดิม แต่ว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์ที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนกล้องด้านหน้าเนี่ยหรือที่เราเรียกว่ากล้อง iSight เนี่ยความละเอียด 8 ล้านพิกเซล นะฮะเขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันจะช่วยทำให้เราใช้พวก FaceTime พวกอะไรได้ดีขึ้นเพราะปกติเนี่ยกล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยไอ้กล้องหลังมันจะดีกว่ากล้องหน้าที่เราใช้ถ่ายแบบเซลฟี่แต่ตอนนี้เขาก็พัฒนาให้มันมีความละเอียดที่สูงขึ้นนะครับ เขาบอกว่ากล้อง FaceTime รับแสงได้มากขึ้นถึง 81% นะฮะก็ช่วยทำให้เราอยู่ในกลางแดดเพื่อคุยอะไรกับเพื่อนได้ดีขึ้น Wi-Fi เร็วขึ้น 3 เท่านะฮะ รองรับ NFC หรือที่เราเรียกว่า Apple Play นะฮะส่วน <coughs> เข้าใจว่าราคาขายในเมืองไทยก็น่าจะตั้งแต่ 23,000 จนถึง 30,000 กว่าบาทนะฮะในตัวที่เป็นสเปคที่ใหญ่สุด นะฮะ <coughs> อันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะฮะ <coughs> ที่ พี่มิ้งค์ไปหามาจากข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับยังไงเราก็คงจะเห็นการรีวิวกันอย่างมหาศาลกันภายในวันนี้นะฮะเยอะแยะไปหมดเลยยังไงก็ลองติดตามอ่านกันได้ผ่านเว็บไซต์ aip.co.th นะฮะแล้วก็รออ่านอย่างละเอียดยิบเลยนะฮะใน COMTODAY ฉบับปักแรกเดือนตุลาคมนะฮะส่วนฉบับปักหลังกันยายนเนี่ยน่าจะเห็นกันราวๆต้นสัปดาห์หน้าก็คือประมาณวันที่15แหละน่าจะเห็นกันบนแผงแล้วนะครับเล่มนี้ <coughs> เอากระแสเรื่องของทีวีดิจิตอลที่กำลังมีปัญหากันอยู่เนี่ยว่าช่อง3จะต้องใช้ไม่ใช้อะไรยังไงอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะแต่จะพูดถึงในประเด็นว่าถ้าเกิดคุณอยากจะดูทีวีดิจิตอลเนี่ย แล้วที่บ้านแบบยังไม่ได้มีอะไรใหม่เลย set-top box ก็ยังไม่มานะฮะทีวีก็ยังเป็นเครื่องเก่าทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมเนี่ยเราจะดูยังไงได้บ้างนะฮะก็ทีวีดิจิตอลเนี่ยดูดีดูได้ทุกที่ดูง่ายๆแม้ไม่ซื้ออะไรเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นธีมของฉบับปักหลังเดือนกันยายนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่น่าสนใจนะฮะคิดว่าน้องๆน่าจะชอบกันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ฉกคลิปจาก Facebook ทำได้ง่ายจุงเบยนะฮะตั้งค่า APN ยังไงให้เล่น 3G และดู MMS ได้นะฮะระวังแฟลชไดรฟ์ทำเครื่องพังหากเลือกผิดนะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะฮะที่น่าสนใจในฉบับนี้นั่นเองนะครับอ่ะกลับมาที่ iPhone 6 อีกนิดนึงนะมีคำถามเข้ามานะฮะว่าเอ๊ะเปิดตัวแบบนี้แล้วใครกันบ้างล่ะที่เหมาะที่จะซื้อ iPhone 6 บ้างนะฮะก็อันนี้พี่มิ้งสรุปแบบสั้นๆให้ฟังกันแบบง่ายๆว่าถ้าเกิดตอนนี้คุณกำลังลังเลว่าคุณควรจะซื้อ iPhone 6 หรือเปล่านะฮะลองมาดูว่าคุณเป็นคนต่อไปนี้หรือเปล่านะคนประเภทแรกก็คือคุณเป็นสาวก Apple ตัวจริงเสียงจริงเลยอันนี้ไม่ต้องคิดมากครับซื้อเลยเพราะว่ายังไงคุณก็รัก Apple <laughs> ซื้อไปเลยนะฮะคนประเภทที่2นะฮะคนที่ชอบเปลี่ยนตามแฟชั่นก็คือ ถ้ามีอะไรใหม่ๆออกมาปุ๊บฉันก็อยากเปลี่ยนอ่ะอยากเปลี่ยนอยากใช้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เหมาะที่จะซื้อ iPhone 6 มาใช้นะฮะอันนี้แน่นอนซื้อเลยนะฮะอีกแบบหนึ่งเป็นคนที่อยากลองของใหม่ ถ้าคุณเป็นคนชอบของใหม่ๆลองของใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าพี่มิ้งว่า iPhone 6 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจที่จะซื้อมาลองใช้นะแต่ต้องมีเงิน <laughs> แล้วก็ ที่สำคัญอีกแบบหนึ่งสำหรับคนอีกประเภทที่4นะฮะคนที่ใช้ iPhone 4S อยู่แล้วแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อ 5 5S แล้วก็รอดูว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรอะไรเงี้ยออกมาที่น่าสนใจถ้าคุณอยู่ใน category นี้นะฮะแนะนำว่า iPhone 6 มาซื้อเลยฮะเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยอายุขัยของการใช้พวกสมาร์ทโฟนเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ2ปีขึ้นไปคือคำว่า2ปีขึ้นไปก็คือใช้ได้ไม่เกิน2ปีอ่ะหรือ2ปีนิดๆ3ปีเนี่ยพอคุณเข้าในปีที่2ปุ๊บเนี่ยเครื่องมันจะเริ่มมีปัญหาเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดเครื่องเริ่มมีปัญหาอย่าทนใช้ฮะหรือยังไม่มีปัญหาก็อย่าทนใช้ตอนนี้ เขาเรียกเอาไปขายมือ2มือ second hand เนี่ยยังพอมีราคาแต่ถ้าเกิดคุณเก็บไว้นานๆเครื่องพังขายไม่ได้อีกนะเพราะฉะนั้นตอนนี้แนะนำว่าถ้าคุณใช้ iPhone 4S ซื้อเลยฮะ iPhone 6 และปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเงินผ่อนการจับจ่ายใช้สอยก็ไม่ได้ยากมากผ่อนเป็นรายเดือน12เดือน10เดือนก็นิดๆหน่อยๆขำๆไปนะฮะแล้วก็คนกลุ่มสุดท้ายที่ควรจะซื้อ iPhone 6 ก็คือมือใหม่หัดใช้สมาร์ทโฟนและก็มีสตางค์อย่างเช่นคุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าอุปกรณ์ของ Apple ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad เนี่ยมันใช้งานง่ายง่ายง่ายกว่า Android อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะซื้อของให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าซึ่งมีอายุนิดนึงตอนนี้ iPhone 6 กับ iPhone 6 Plus ก็เป็นตัวที่น่าสนใจเพราะว่าจอมันใหญ่ขึ้นก่อนหน้านี้อาจจะมีประเด็นเรื่องจอเล็กตอนนี้ใหญ่ขึ้นแล้วก็น่าจะช่วยตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ให้กับผู้ใหญ่ได้ดีขึ้นนะครับก็อันนี้เป็นกลุ่มคนประมาณ5กลุ่มที่พี่มิ้งแนะนำว่า5คนประเภทอย่างเงี้ยควรจะซื้อนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่เป็น5กลุ่มนี้อย่าไปซื้อฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวคุณแน่นอน นะครับก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับที่พี่มิ้งขอแนะนำสำหรับประจำวันพุธนี้นะครับดูเวลาคิดว่าน่าจะหมดลงแล้วนะครับไว้พบกับพี่มิ้งใหม่ในวันพุธหน้านะครับสวัสดีครับ